เรียนคณะกรรมการสถานศึกษาท่านผู้บริหาร ครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสุริยคารทุกท่าน กระผมนายอัครวัฒน์ คีตภิรมย์ ทำหน้าที่สอนอยู่ในกลุ่มสาระศิลปะ สอนวิชาดนตรี บัดนี้ ถึงระยะเวลาที่กระผมจะต้องเกษียณอายุราชการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนกันยานี้ สิ่งที่กระผมมีความภาคภูมิใจที่สุดคือ ได้มาเป็นครูที่สุรวิทยาคาร ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ผมเคย ศึกษามาก่อน ตั้งแต่มัธยมตอนต้นจนกระทั่งถึง มัธยมตอนปลาย แล้วก็ได้ไปบรรจุรับราชการ ครั้งแรก ที่โรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า และ ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่สุริยคารเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ในช่วงที่อยู่สุริยคารเนี่ย เจ็ดปีกับเก้าเดือนเต็มๆ กระผม มีความภาคภูมิใจมาก ในสถานศึกษาแห่งนี้ เพราะว่า โรงเรียนได้ให้โอกาส ให้กับผม ได้นำสิ่งใหม่ๆมานำเสนอกับ สถานศึกษาแห่งนี้ก็คือ ได้มีโอกาสได้ทำวงออเคสตรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานาน นะครับและเป็นวงแรกของจังหวัดสุรินทร์ นี่คือความภาคภูมิใจของผมที่ได้มาอยู่ที่นี่ นะครับ ก็ได้ใช้เวลา ที่เหลืออยู่ในการ สอนอยู่ที่นี่ ฝึกซ้อมนักเรียนไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็น วันหยุดแม้กระทั่งปิดภาคเรียน นะครับ นักเรียน ก็มีความสุขในการได้ มาร่วมกิจกรรมในการ เล่นดนตรี ก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจก็คือได้มา ช่วยเหลือโรงเรียนในหน้าที่ดูแลเรื่องระเบียบวินัย นะครับ งานของฝ่าย บุคคลหรือฝ่ายปกครองนี่แหละ นะครับมีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ดูแล นะครับเรื่องระเบียบวินัย เพราะว่าสุรวิทยาคาร มีอัตลักษณ์ก็คือ สง่างาม ก็สุดท้ายนี้ นะครับ อยากฝากถึงลูกศิษย์ ทุกๆคน นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด เรา ไม่ได้พบปะเจอเจอกันเลย นะครับครูก็มีความห่วงใย หลายๆคน ก็อยากบอกทุกคนว่า ในชีวิต ของการเป็นนักเรียนสิ่งที่ ควรจะรับผิดชอบที่สุดก็คือเรื่องหน้าที่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อยากจะฝากพวกเราว่า เรื่องหน้าที่เป็นเรื่องสำคัญ การเรียน ก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง ความรับผิดชอบ หลังจากหมดชีวิตวัยเรียนไปแล้ว นักเรียนลูกศิษย์ของครูทุกคนเนี่ย ก็จะได้ไปใช้ชีวิต ของตัวเองในแบบฉบับของตัวเอง ก็อยากให้พวกเราเนี่ย ศึกษาเล่าเรียน สุรวิทยาคารเนี่ย สร้าง ลูกศิษย์ หลายๆรุ่นประสบความสำเร็จหลายๆรุ่น นะครับ ก็ให้ดูแบบอย่างรุ่นพี่ๆ ด้วยความรักและความเป็นห่วงนะครับถึงแม้ว่า ในปีการศึกษานี้เราจะ ห่างเหินกันมากแต่ในจิตใจของครูแล้วครูมีความเป็นห่วง ลูกศิษย์ของครูทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอ อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เป็นที่เคารพนับถือของทุกๆท่านนะครับจงช่วยดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กับผมเนี่ย ทำให้เป็นที่ขุ่นเคืองใจของท่าน ผมต้องกราบขออภัยนะครับอาจจะด้วยความพลั้งเผลอหรือความไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ ก็ขออำลาชีวิตเกษียณราชการ ในช่วงนี้เลยขอขอบคุณมากครับ
และแล้วก็ต้องมีวันนี้ เป็นวันที่ ต้องลาจากกัน เวลาที่เดินรวดเร็วจนรับไม่ทัน ยิ่งใกล้เวลาสำคัญ ยิ่งกลั้นน้ำตาไม่ไหว รอยยิ้ม หัวเราะสุขและเศร้า ผ่านเรื่องราวหนาวร้อนมากมาย ทุกช่วงเวลา ก่อนจะเป็นอดีตไป จับมือกันไว้พร้อมให้สัญญา เราจะไม่ลืมกัน เป็นคำมั่น ก่อนจากกันวันนี้ ไปก่อนนะเพื่อนเอ่ยขอให้เพื่อนโชคดี ลาก่อนสุราวิทยาคาร รอยยิ้ม หัวเราะสุขและเศร้า ผ่านเรื่องราวหนาวร้อนมากมาย ทุกช่วงเวลา ก่อนจะเป็นอดีตไป จับมือกันไว้พร้อมให้สัญญา เราจะไม่ลืมกัน เป็นคำมั่น ก่อนจากกันวันนี้ ไปก่อนนะเพื่อนเอ่ยขอให้เพื่อนโชคดีลาก่อนสุราวิทยาคาร เราจะไม่ลืมกัน เป็นคำมั่น ก่อนจากกันวันนี้ ไปก่อนนะเพื่อนเอ่ยขอให้เพื่อนโชคดีลาก่อนสุราวิทยาคาร และสักวันจะกลับมามาพบเพื่อนอีกทีณที่แห่งนี้สุรวิทยาคารสุรวิทยา